ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้เฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย DSL และ EGCG ใส่ใจตัวเองแม้ทำงานหนักด้วยการทานอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้าเฟอร์เมนเต้มีวิตามิน B1 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ วิตามิน B2 ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามระบบประสาท ออกกำลังกายทุกวัน ดีทุกวันเฟอร์เมนเต้คัดสรรส่วนประกอบจากธรรมชาติเฟอร์เมนเต้รสชาติดีมีประโยชน์เฟอร์เมนเต้หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำหรือค้นหาคำว่าเฟอร์เมนเต้
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร หอมละมุน ดื่มง่าย ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางช่อง YouTube ช่วยคิดช่วยทำท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางสทร FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวนะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ News from Home กับดิฉันศิริบูรณ์ ณัฐพันธ์พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเวลาก่อนเที่ยงวันทันเหตุการณ์ค่ะวันนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์ที่พบกันเราก็จะมาขอความรู้พูดคุยกันกับท่านอาจารย์ดร.สมเกียรติ อ่อนวิมลกันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณศิริบูรณ์ครับคือวันนี้ผมจะทำอะไรที่คุณศิริบูรณ์อาจจะ มีความรู้สึกเคอะเขินก็ได้นะครับแต่ว่า ผมอยากจะขอให้เล่าเรื่อง ส่วนตัวให้ฟังนิดหนึ่งที่เมื่อ2 วันที่แล้วเนี่ย คุณศิริบูรณ์เล่าให้ผมฟังว่าคือส่งรายชื่อนักศึกษามหาลัย Cambridge ที่ได้ทุนการศึกษา มามันก็มีเป็นร้อยร้อยคนนะ
ค่ะ
สาขาต่างๆ แล้ว เด็กผู้หญิงจากเมืองไทยคนหนึ่งอ่ะนะลูกสาวคุณศิริบูรณ์เป็นคนไทยคนเดียวอ่ะที่ได้ทุนเขาเรียกอะไรอ่ะ National Science นะ
ใช่ค่ะ Natural Science เป็น
National Science
รางวัล Scholar Prize and Studentship
ผมก็เลยคิดว่าขออนุญาตคุยเพราะว่า มันไม่มีหรอกนะที่คนไทยเก่งเข้ามหาลัย Cambridge เรียนแพทย์แล้วก็ได้ทุนของเขาด้วยอาจจะมีคนไทยเรียนออกซฟอร์ด Cambridge และที่อื่นๆอีกไม่น้อย ในโลกนี้นะครับเพราะอันนั้นพิสูจน์ให้เห็นว่า เด็กไทยเนี่ยเก่งนะ เก่ง ไม่ได้ทุน เขารับเข้าเรียนก็เก่งแต่บังเอิญ นางสาวปันดาฉัตรดอกไม้ไพรณัฐพันธ์เนี่ยลูกสาวคุณศิริบูรณ์คนหนึ่งเนี่ย ได้ทุนผมก็รู้สึกตื่นเต้นผมอยากจะขอคุยด้วยนะครับไม่งั้นผมก็จะได้แค่ยินดีส่วนตัว ก่อนอื่นนะครับ
ค่ะ
ผมอยากจะบอกว่ามันอดไม่ได้ที่ผมจะต้องคุย เพราะว่าพอพูดถึงมหาลัย Cambridge เนี่ย หรือแม้กระทั่งออกซฟอร์ดเนี่ย ผมแบบ ตื่นเต้นใจสั่นอยากเรียนตั้งแต่หนุ่มๆแล้ว แต่มันเข้าไม่ได้ <laughs> สมัครแล้วเขาก็ไม่รับแต่บังเอิญสมัครในวิชาที่มันอาจจะแคบหน่อย วิชาเอเชียใต้ เขา ผมเนี่ยจะไปเรียนออกซฟอร์ดถ้าได้นะ เพราะมันมีสาขาแบบนี้ประวัติศาสตร์ Cambridge ก็มี งั้นผมก็เลยอ่านหนังสือ Cambridge ออกซฟอร์ดเรื่อยมา ไม่ว่าจะเรื่องอะไรในโลกวิทยาศาสตร์ ธรรมชาติวิทยาหรือว่าสารพัดเรื่องนะครับ แล้วพอพูดถึง Cambridge เนี่ย ผมได้อ่านหนังสือ ศิษย์เก่า Cambridge หลายเล่มมากคนหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวขึ้นจอให้ดูนะครับ ชื่อชาลส์ดาร์วินเป็นศิษย์เก่า Cambridge มีใครบ้างที่ไม่รู้จักชาลส์ดาร์วินใช่ไหมชาลส์ดาร์วินศิษย์เก่า
ค่ะ
Cambridge ข้างบนนะครับพอพูดถึง Cambridge แล้วเนี่ยผมจะรู้จักว่า Cambridge มันเก่งนะครับ
ค่ะ
ผมอ่านชาลส์ดาร์วินคือผู้วิวัฒนาการทฤษฎี evolution นะครับทฤษฎีวิวัฒนาการว่าสิ่งมีชีวิตเกิดมาอย่างไรใครก็ต้องอ่าน
โอ้ ค่ะ
Origin of Species และหลาย ๆ เล่มผมก็อ่าน ผมก็แบบบ้าชาลส์ดาร์วิน ตอนหลังผมว่าเด็ก Cambridge ในตั้งสมัยโบราณนะศตวรรษที่ 16 17 อะไรเนี่ยนะเซอร์ไอแซคนิวตันชาลส์ดาร์วินนะสตีเฟนฮอว์กิง พวกนี้จบ Cambridge ทั้งนั้นเลยนะแล้วก็ถ้าบนจอ บรรทัดบนขวาสุดนะครับอาลันเทอริงนี่ก็เป็นแบบมือถอดรหัสเครื่องเอนนิกมาสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ค่ะ
ลงมาข้างล่างเซอร์เดวิดแอตเทนเบโรจะเป็นนักสื่อสารนัก
นะ ค่ะ
ธรรมชาติวิทยา
ใช่ทำหนัก
แล้วก็นักบินผู้หญิงสมัยก่อนโน้นเกอร์ทรูดเบคอนทอมฮิลเดสตันเป็นนักแสดง แต่ว่า อันนั้นก็ไม่เป็นไร แต่ที่ดังแล้วโลกรู้จักมากกว่านั้นก็จะเป็นเอมมาทิมสันนักแสดงนะครับ แล้วก็โรเบิร์ตโอเพนไฮเมอร์นี่เป็นนักวิทยาศาสตร์ระเบิดปรมาณู
ค่ะ
เอ็ดดี้เรดเมนก็เป็นคนที่แสดงหนัง
มีเพิ่งมีหนัง
ให้กับสตีเฟนฮอว์กิงไงใช่ไหมผมอ่านหนังสือของคนเหล่านี้นะ
อ่า ค่ะ ใช่
แล้วก็ราเชลไวส์นี่นางเอกสาวสวย เพราะฉะนั้นเวลาลูกสาวคุณ Siriboon ได้เรียนแพทย์เนี่ยครับ ผมรู้สึกว่าโอ้โห เล่าให้ฟังหน่อยสิ ทำไมเขาจึงเก่งขนาดนั้นนะคนไทยทั่วไปอาจจะไม่เห็นข่าวนี้นะครับ
โอ้
เอาที่จะเล่าได้ไม่ต้องเกิดนะครับ
อ๋อ เออไม่รู้ว่าจะบอกว่าเก่งหรือเปล่านะคะอาจารย์แต่ว่าก็ เขาเป็นคนมีความตั้งใจมากกว่าค่ะ หญิงว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งคือไม่ได้เป็นคนที่เรียนเก่งที่สุดในโรงเรียนหรือว่าในชั้นเรียนแต่ว่าเป็นคนเรียนดีแล้วก็ดีมากนะคะ
อืม
แต่ว่าเขาว่าเป็นคนชอบหญิงว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขา ผ่านความยากลำบากของการเรียนแพทย์หรือว่าการเรียนอะไรได้เนี่ยเพราะว่า เขามีนิสัยอดทนค่ะอดทนแล้วก็มุ่งมั่นซึ่งก็ได้มาจากการทำการใช้ชีวิตการทำกิจกรรม หลายๆอย่างซึ่งจริงๆแล้วพอดีหญิงกับคุณพ่อเด็กๆเนี่ยเป็นนักกิจกรรม
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นนักกีฬาแล้วเราก็เป็นคนชอบอ่านหนังสือเล่นกีฬาก็เลยจะ ลูกไปด้วยกันแบบนั้นก็คือ
อืม
ให้เล่นกีฬาเล่นกีฬาก็จะไม่ใช่เล่นกีฬาแบบคุณหนูอะไรเงี้ยแต่ก็จะเล่นกีฬาหนักๆแล้วก็ซ้อมหนักจริงจังแล้วหญิงก็จะเป็นแนวว่าเป็นพวกถึกๆหน่อยนะคะอาจารย์คือล้มแล้วต้องรีบลุกไม่มีแบบมาร้องไห้โอเอะอะอะไรไม่มีแบบล้มอ่ะลุกลุกลุกไปลุยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหญิงว่ามันเป็นการปลูกฝังนิสัยเรื่องของความอดทน
อืม
แล้วก็มุ่งมั่นไปถึงเป้าหมายแต่ว่าความมุ่งมั่น ของเราเนี่ยจะไม่ได้หมายความว่ามุ่งมั่นโดยที่ เอาชัยชนะเป็นที่ตั้งนะคะหญิงจะพูดเสมอว่าเล่นกีฬาสิ่งสำคัญที่สุด ขอให้สนุกและได้เพื่อน
อืม
ไม่ใช่ชัยชนะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนี่หญิงก็เป็นวิธีคิดของหญิงเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเวลามันก็จะเป็นอุปนิสัยที่เวลาจะทำกิจกรรมอะไรไม่ว่าจะไปเป็นนักโต้วาที ซึ่งการโต้วาทีของเขาเนี่ยเข้ามา สาธิตปทุมวันเทอมหนึ่งม.1เนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้นะคะเขามาจากโรงเรียนไทยล้วนๆแต่ว่าเขามุ่งมั่นตั้งใจเพราะว่าเราก็นะคะส่งความท้าทายไปให้เขาเสมอเขาก็จะพยายามตั้งใจตั้งใจแล้วจนเขาได้รางวัลระดับโลกเป็นเบอร์4ของโลกอะไรอย่างนี้ไปมันก็จะเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจมาเรื่อยๆอาจารย์
อืม อืม อืม
ทีละขั้นตอนทีละเหตุการณ์ทีละกิจกรรมจนกระทั่งเขาเป็นอุปนิสัยอะค่ะเพราะฉะนั้นการเรียนแพทย์หญิงเชื่อว่าเรียนแพทย์เมืองไทย ก็เป็นการเรียนแพทย์มีคุณภาพมากๆเพียงแต่ว่าพอเขาสอบติดซึ่งเขาก็สอบติดแพทย์ที่เมืองไทยแหละแต่ว่าพอเขาสอบได้ที่นู่นที่
อืม
Cambridge เนี่ย มันก็หญิงเองก็เป็นคนจริงคุณพ่อก็อยากให้เรียนแพทย์ที่เมืองไทยแต่ว่าหญิงอ่ะเป็นคนส่งเสริมว่า
อืม
เอ้ยมันก็เป็นความท้าทายของเราว่าเราสอบได้แล้วมันจะทำให้เราเรียนได้จริงหรือเปล่าคือหญิงเป็นคนชอบท้าทายให้ลูกค่ะ
อืม
แล้วเขาก็จะพยายามตั้งใจแบบ เอาชนะแม่ไม่รู้เอาชนะแม่หรือเปล่า <laughs> แต่ว่าก็คืออ่ะ มันก็ต้องทำได้สิค่ะคุณแม่หญิงก็จะแบบมีการคุยกันเรื่องของตัวเองทำงานเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เจอเหตุการณ์ความยากลำบากแล้วเราก็สามารถ ผ่านจุดนั้นมาได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเหมือนกับมีหมุดหมายอยู่ในใจว่าเออ
อืม
แม่ทำได้เขาก็ต้องพยายามทำได้หญิงว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ได้หลายๆอย่างค่ะ
ครับคือเรียนแพทย์ไทยก็ยากอยู่แล้ว
ค่ะ
เรียนเข้า Cambridge ก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะฮะ
ก็
แล้วนี่เมื่อไหร่จบเนี่ยจะจบแพทย์เนี่ย
ค่ะ ตอนนี้กำลังจะจบปี4ค่ะอาจารย์ค่ะกำลังจะจบปี4แต่ว่าจริงๆแล้วหญิงก็ไม่ได้เน้นให้ลูกเรียนคือพูดกับเขาเลยนะคะว่าไปเรียนที่
โอเค
Cambridge แม่ไม่ได้มุ่งหวังว่าหนูจะต้องตั้งใจเรียนให้เรียนแบบเรียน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 อย่างเดียวอยากให้เขาได้ใช้ชีวิตในต่างประเทศได้เพื่อนแล้วก็ได้พบเห็นโลกกว้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเวลาปิดเทอมเขาจะไม่อยู่นิ่งเลยค่ะเขาจะเดินทางตลอดเลยค่ะ เขาก็จะขอทุนของมหาวิทยาลัยของ college เขาเนี่ยได้ทุนไปประเทศนู้นประเทศนี้ไปเสวนาไป
อืม อืม
ขึ้นเวทีพูดนู้นนี่นั้นตลอดเวลาเดินเพราะฉะนั้นเขาจะเดินทางเยอะ มากแล้วก็ทำกิจกรรมเยอะมากทำกิจกรรมของสมาคมคนนักเรียนไทยทำกิจกรรมของ ที่คณะแล้วก็ของมหาวิทยาลัย
คุณ Siriboon ฮะน้องปันดาเนี่ยหรือหลานแล้วกันนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ได้
เป็นประธานนักศึกษาแพทย์ทั้งมหาลัย Cambridge นะใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนกับที่ ผลิต วัชรศิลป์
ใช่ค่ะ
ไอติมของเราเนี่ยไอติมของพิธาด้วยนะ <laughs> เขาก็เป็นประธานออกซฟอร์ดคอมมอน
ค่ะ
อันนี้ก็เก่งทั้งคู่นะ
ค่ะ
ผลิตนี่ก็เก่งนะครับแต่ว่าผมเพียงแต่ยกผลิตขึ้นมาเพราะว่าผมกลัวว่า
ค่ะ
ความคิดที่ เก่งไปไกลอย่างผลิตวัชรศิลป์เนี่ย จะมาถูกขัดขวางโดยคนรุ่นเก่าๆในการเมืองไทยเราจะต้องเปิดโอกาสให้เขาแสดงออกอย่างเต็มที่เดี๋ยวเวลาลูกสาวคุณ Siriboon มาเนี่ยคือปันดาเรียนจบกลับมาเนี่ยโอเคเขาไปอยู่สายแพทย์เขาคงจะเติบโตต่อเนื่องไปนะฮะ แต่ว่าการเป็นผู้นำนักศึกษาในมหาลัยยิ่งใหญ่ของโลกนะอย่าง Cambridge เนี่ยผมว่ามันยากจริงๆนะเป็นเด็กกิจกรรมตั้งแต่สาธิตปทุมวันแล้วผมบังเอิญรู้จักตั้งแต่ตอนเล็กๆเหมือนกันนิดหน่อยนะครับเพราะคุณ Siriboon เคยพามาเจอเนี่ย ผมรู้สึกภูมิใจนะครับที่เราคุยกันวันนี้ผมไม่ได้คิดว่า เด็กไทยเก่งแล้วก็ชื่นชมนะเท่านั้นนะครับถ้ามีเด็กๆฟังอยู่เนี่ยผมเพียงแต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กเก่งความเป็นคนไทยและเก่งเนี่ยมันมีอยู่ทั่วไปนะแต่ว่าเขาจะต้องเกิดและเติบโตอยู่ในสิ่งแวดล้อมของครอบครัวและสังคมที่ปล่อยให้เขาคิดเป็นอิสระและเติบโตแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองก็ช่วยหลอมรวมดูแล
ค่ะ
อย่างเต็มที่แต่ไม่ใช่แม่เป็นไรลูกต้องเป็นอย่างนั้นพ่อเป็นไรลูกเป็นอย่างนั้น <laughs> เหมือน คุณพ่อเป็นหมอแล้วลูกก็เลยจะเป็นหมอด้วย
ไม่ไม่จริงๆคุณพ่อก็ไม่ได้อยากให้ลูกเป็นหมอนะอาจารย์
เออ
เขาบอกว่าเขาอยากเรียนหมอเนี่ยเราส่งเขาไปอยู่โรงพยาบาลต่างจังหวัดคนเดียวเดือนหนึ่งนะคะเพื่อไปพิสูจน์ว่าเขาอยากเป็นหมอจริงๆหรือเปล่า
อืม อืม อืม
แล้วเขาก็ไปอยู่คนเดียวอยู่โรงพยาบาลไกลอยู่เชียงรายนู่นนะคะแล้วพอกลับมาเดือนหนึ่งเราก็ถามว่าอ่ะยังอยากเป็นหมอไหมเขาบอกอยากเป็นค่ะหนูอยากเป็นอ่ะงั้นถ้ายืนยันว่าเป็นงั้นก็ลุยก็เตรียมตัวสอบ
อืม อืม
ก็พิสูจน์กันมาหลายรอบค่ะอาจารย์ว่าความคิดของเขา
คือ
เป็นความต้องการของเขาจริงๆหรือเปล่าค่ะ
ในทัศนะผมนะเป็นหมอไม่ได้แปลว่าได้งานดีมีเงินใช้ ลำบากนะครับเป็นหมอเนี่ยคือเสียสละช่วยผู้คน แล้วคนที่ถูกช่วยอย่างผมเนี่ยก็จะเคารพรักแล้วก็ บูชาหมอทุกคนตลอดไปอันนี้เป็นงานที่หนักนะครับตอนนี้ผมโอเคเราหมดเวลาที่จะคุยกันนะผมก็เพียงแต่ฝากไว้ในฐานะคนที่อยู่ไม่เกี่ยวโดยตรงกับครอบครัวคุณนะว่าถ้าใช้ชีวิตแบบน้องปันดาเนี่ยคือเคร่งครัด
ค่ะจริง
เต็มที่ในการเรียนการสร้างชีวิตแต่ก็ยังมีกิจกรรมนะ พูดง่ายๆคือออกมาอยู่กับสังคมท่องเที่ยวพูดคุยเพราะงานที่ไม่ใช่งานวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยมันจะช่วยให้ชีวิตสมบูรณ์ขึ้นผมว่างั้นนะน้องเลือกทางเนี้ยดีละนะครับ
ค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วย
อ๋อขอบพระคุณ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์เดี๋ยวต้องบอก
คือไม่ใช่ตื่นเช้าขึ้นมาไปโรงพยาบาลรักษาแพทย์แล้วก็กลับมาตึงเครียดแล้วก็เหนื่อยแล้วก็นอนแล้วก็รุ่งขึ้นก็รักษาใหม่ไม่ใช่ผมเคยบอกหลานไว้เวลามาเจอที่บ้านนิดเดียวนะครับผมบอกว่า
น้องแบล
เขียนหนังสืออ่านหนังสือท่องเที่ยวนะครับนะฮะเพราะว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะต้องทำงานอื่นที่ไม่ใช่งานแพทย์เพื่อสังคมด้วยนะครับผมไม่รู้นะไม่ใช่ลูกสาวผมแต่ว่า ผมหวังว่าเขาไปในทางที่ถูกต้องละคือมันจะมีวิธียืดหยุ่นในการใช้ชีวิตครับโอเคครับยินดีด้วยครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการ News from Home ค่ะวันนี้ท่านอาจารย์ดรสมเกียรติ อ่อนวิมลดิฉันศิริบูรณ์ ณัฐพันธ์ลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังกันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์